โหไปฟังวิดีโอพี่น้องขาผัวเป็นเจ้าของบริษัทเอาเมียเข้าไปเป็น คนทำความสะอาดอายพนักงานว่าผัวบ่ให้เกียรติว่าติเอาสาวเอ้ยฟังเด้อนะคะฟังเนาะชีวิตยายจ๋าเนี่ยเห็นหลายๆคนที่สามีมีคอนโดนะคะหรือมีบริษัทแล้วเมียไปทำความสะอาดเนี่ยเจ้าสิไปเป็นเลขาผัวได้จังใดในเมื่อความรู้เราบ่มีนะ และถ้าเกิดเขียนเจ้าเป็นเลขานะคะจ่ายภาษีมันก็สูงเนาะลงทะเบียนนะ บ่ว่าเข้าไปในตำแหน่งไหนเขาเสียภาษีหรือเขา ตั้งเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย ต้องจ่ายภาษีเป็นหลักการเนี่ยดีแก่เฮาสะสมในวันข้างหน้ามันน่าอายตรงใดนะฝรั่งเขาบ่ได้ดูถูกงานกันดอกพี่น้องขาเขาดูที่ว่าเมียเจ้านายขยันทำได้ทุกหน้าที่ต่างหากเราสิไปวัดเปรียบเทียบกับฝรั่งหรือว่าคนไทยด้วยกันเนาะผัวเป็น เจ้าของบริษัทเมียก็เป็นเลขาได้อะไรประมาณเนี้ยมันบ่แม่นเด้อเปรียบเทียบให้ฟังเด้อมีงานทำเป็นสิ่งดีที่สุดมันอยู่ที่ใจเฮาไอ้คำว่าสายตาคนดูถูกเขาบอกให้เกียรติ มันเป็นความคิดของเฮาเองที่เราอยากอยู่เหนือเขานะในความเป็นจริงแล้วงานคือเงินเงินคือคุณค่าของเรานะ และมันจะเป็นสิ่งที่เราสบายใจเพราะเงินเข้ามือเราเป็นรายเดือนในสายตาของคนอื่นไม่สำคัญนะคะและหนึ่งสิ่งยายจ๋าก็ยังใช้คำว่าฝรั่งเขาไม่มาดูถูกงานกันหรอก เนาะเขาไม่ได้คิดว่าจะเอาเมียไปทำความสะอาดเพื่อที่จะให้คนดูถูกหรอกนะคะแต่อยากให้มีตัวตน ในความรู้สึกยายนะอยากให้มีตัวตนอยากให้มี เอาเมียเข้าไปเป็นหลักเก็บเงินสะสมให้เกษียณก็ได้พินิจพิจารณาเพื่อนยายจ๋าก็มีอยู่2คนนะคะผัวทำงานบริษัทก็เอาไปทำความสะอาดก็คือตำแหน่งทำความสะอาดไปทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่สามีให้เป็นรายเดือนเนาะแล้วก็เก็บสะสมเงินภาษี เงินเกษียณให้นะคะในเบลเยียมเราเนี่ยเนาะอีกคนนึงนะอพาร์ตเมนต์เช่านะคะอยู่ที่บรัสเซลส์ตึกอย่างใหญ่นะคะเมียไม่ได้มีชื่อเข้าบริษัทเลยแต่ว่าเป็นคนทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์ให้ผัวเองอาทิตย์ละครั้งออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ไปอพาร์ตเมนต์นั้นเพื่อที่จะช่วยผัว save และประหยัดเขาก็ไม่ได้เห็นมองว่าเขาด้อยตัวเองเลยทุกคนก็รู้นี่คือเมียเขาอันไหนที่ช่วยเหลือกันได้มันก็คือเป็นสิ่งดี save เงินแล้วคนไทยเราเนี่ยเป็นคนขยันนะ save ช่วยผัวได้ดีทางนั้น ความรู้สึกว่าทำไมผัวถึงเอาไปทำ ในหน้าที่ทำความสะอาดด้วยค่ะเราต้องมอง power ของตัวเองว่าเราทำได้ขนาดไหนเราจะไปนั่งโต๊ะคู่กับเขาได้ไหม มันก็ต้องมาวัดตรงนี้ด้วยนะสาวโอ้ยคิดให้ทุกข์เนาะทำตัวให้ยากนะ จิตใจเจ้าของลำบากนะคะเพราะจิตตกด้วยความคิดของเจ้าของสาวเอ้ยพินิจพิจารณาเอานะเงินเมืองนอกเงินเดือนทำความสะอาดเดือนเท่าใด เฮาคิดว่าเฮาจบปริญญามาจากเมืองไทยแล้ว เปรียบเทียบเนาะอันเนี้ยแล้วปริญญาเมืองไทยทำงานได้เดือนเท่าใด นะลองมองยอดเงินที่ได้รับดีกว่าคำว่า งานทำความสะอาดเนาะ หลายคนจะรังเกียจมากกับว่าโอ้ยได้ผัวฝรั่งทำงานทำความสะอาดผัวด้อยค่านู่นนี่นั่นบอกเลยคิดใหม่เราต้องมามองยอดเงินที่ได้รับนะ แล้วก็ภาษีที่ได้จ่ายสะสมเงินเกษียณให้กับเรา หรือว่าผัวมีบริษัทใหญ่โต นะไม่อยากเฮ็ดงานอย่างเลยอยากเดินฟีดๆเป็นคุณนายเข้ามาทักเขา แล้วก็กลับไปหรือไปนั่งคู่กับผัว สามีบางคนเขาก็ไม่ให้เมียทำงานนะคะแต่บางคนเขาก็อยากให้เมียมีหลักเกณฑ์เป็นของตัวเองในส่วนณขณะนี้อย่าคิดว่าผัวดูถูกอย่าคิดว่าผัวไม่ให้อะไรนะให้เกียรติตัวเองเลยเนาะอันเนี้ยบอกเลยนะงานไม่ต้องไปหาที่อื่นไกลแล้วมีผัวหาให้ แล้วในที่ทำงานของผัวเนี่ยบอกเลยว่าดีสุดๆรู้ป่ะ <laughs> ในความคิดของยายจ๋านะคะชีวิตที่อยู่ในต่างแดนพินิจพิจารณามองค่าของความเป็นจริงนะสิ่งสำคัญของชีวิตตัวเองดีกว่านะ ได้เงินจากสามีมาแล้วก็ได้จากที่เราทำงานเองเนาะและเราไม่รู้วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าไปกันไม่รอด หลักการทำงานนะคะ full time เนี่ยไอ้ contract ไอ้งานแจ้งเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งการันตีตัวเราเขาเรียกว่ายืนด้วยขาตัวเองและอีกอย่างหนึ่งสามีก็ภาคภูมิใจในตัวเราว่าเขาเลือกเมียมาไม่ผิดนะคะไม่ใช่คนขี้เกียจไม่ใช่คนที่อยากแต่จะได้เงินผัวมีความสามารถหาเงินเองได้นะคะแล้วยิ่งเขาไม่ปิดกั้นแบบนี้บอกเลยว่านี่คือโชคดีแล้วในมุมของยายนะเพราะว่ายายเนี่ยเป็นคนลุยงานตั้งแต่มาถึงและงานทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องหาเองลุยเองผัวบ่ได้หาให้เด้พี่น้องขานะยายจ๋าอิจฉาหลายๆคนผัวทำงานก่อสร้างเมียไปช่วยทาปูน ยากระเบื้องยายจ๋ายังโอ้ดีเนาะไปกับผัวใช่ไหม นะผัวมีโรงงานผักเพาะผักเมียก็ไปเพาะผักขายกับผัวนะคะอันนี้ก็คือไม่ต้องไปวิ่งเต้นหางานข้างนอกเนาะ แล้วเราก็ปลอดภัยด้วยความรู้สึกอันนี้คือสิ่งที่เราเอามาเปรียบเทียบกันนะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แตกต่างของแต่ละคนบ่งั้นสิบ่มีความคิดข้อคิดนี้ออกมาให้ได้ยินหรอกเนาะนะ จริงๆมันมีสารพัดแนวทาง ชีวิตอะถ้าเราพอเพียงพอใจในสิ่งที่เราได้หรือสิ่งไหนที่เรารู้สึกไม่สบายใจยายจ๋าอยากให้ถามคุยและถามสามี ว่าความรู้สึกเราคิดยังไง เราจะได้ยินความคิดของสามีตอบกลับเขาก็จะอธิบายในเหตุและผลของเขาทำไมเขาถึงเอาเมียไปทำงานณตรงนั้นนะดีกว่าที่เราจะมามโนหรือไปฟังคำของคนอื่นนะคุยกับเพื่อนโอ้ยฉันไม่ได้นะผัวฉันรวยขนาดนี้ผัวฉันไม่ให้ทำงานหรอกนะเป็นฉันนี่นะบ้านแตกเป็นฉันนี่นะไม่อยู่หาผัวใหม่ถ้าเป็นแบบนั้นเขาไม่เรียกว่าเพื่อนดีนะฮะ ไม่เรียกว่าเพื่อนดีเพื่อนยุแยงตะแคงรั่ว ให้ชีวิตเราพังนะเราต้องพินิจพิจารณาอ่านคนให้ออก ปัญหาผัวและเมีย ถ้ามันเกิดขึ้นหรือความข้องใจของเราให้เราถามผัวเคลียร์ผัว ว่ามีงานที่ดีกว่านี้ฉันไม่ได้เหรอฉันรู้สึกแบบนี้แบบนี้เธอคิดยังไงมันก็จะได้รับคำอธิบายเราก็จะได้ปลดล็อกตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยายจ๋าบอกเลยว่าอย่าดูถูกงานเพราะงานทำความสะอาดเดือนนึงเงินเดือนเท่าไหร่เราจงมองยอดเงินแล้วเราได้กินกับผัวอยู่กับผัวได้ทำงานไปแก้ง่วงแก้เหงาเพราะศุกร์จันทร์ถึงศุกร์ผัวก็ทำงานเราก็ไปทำงานกับผัวไม่เหงานะฮะไม่เสียเวลาฟุ้งซ่าน แถมได้เงินเซฟเก็บไว้กลับบ้านเฮาอีกได้สาว นะ คิดเอาแล้วกัน <laughs> ความรู้สึกยายจ๋าคิดแบบนี้มีงานทำเป็นสิ่งดีเพราะมีเงินเป็นของตัวเองนะ ชีวิตถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ปลอดภัยและสามีเราก็ภูมิใจในตัวเรา ที่เลือกเรามาเลือกคนไม่ผิดไม่ได้มาเสริมเติมเขาแต่อย่างน้อยเราก็หาเสริมเติมตัวเองนะคะและเกียรติและศักดิ์ศรี มันไม่ได้อยู่ที่ปากคำพูดของคนอื่นมันอยู่ที่การกระทำของเรา เราทำเราอยู่เราให้เวลาและทุกสิ่งทุกอย่างจะพิสูจน์ด้วยตัวเราเองความสุขอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่ปากเพื่อนหรือตำหนิจากคนอื่น ถ้าคิดอะไรให้รีบพูดรีบถามกับผัวสองคนอย่ามโนเพราะมโนแบบนี้มันจะทำให้แย่แย่เข้ามาในหัวใจเรา แล้วเราจะไม่มีความสุขเด้อ